วันนี้จะมาแต่งสวยออกไปข้างนอกกันค่ะ มาเดี๋ยวจะแต่งไปแบบเมาท์มอยไปเนาะ วันนี้จะแต่งสวยออกไปเป็นแม่ค้านะจ๊ะ จะสวอชสีให้ดูอ่ะ ประมาณนี้ งั้นเริ่มเลยนะ โอเค เอาปากกระจับก่อน แล้วก็ค่อยว่า เอาขอบมันก่อนเด้อ ค่อยๆนะจ๊ะ ตื่นเต้นเลย สวยไหม <laughs> อ่ะ เมมเมมเมม ขั้นตอนสำคัญเลยก็คือใช้นิ้ว blend จ้ะ blend ปากมันจะดูระเรื่อแบบดูไม่ได้ตั้งใจแบบดูสวยดูแพงเนี่ย แล้วเวลาเติมลิปนะ เธอต้องยิ้มก่อน ปากเธอเท่ากันไหมว่าขอบเอ้ยอะไรเอ้ยให้มันเท่ากันนะคะ สวยละ หน้าตาก็จะดูสว่างสดใสขึ้นนะคะ นี่คือสามารถแต่งได้ทุกวันเลย คือชอบสีนี้แล้วรู้สึกสีมันติดทน ครั้งที่แล้วไปกินของที่งานเกษตรแฟร์ก็รู้สึกเออลิปมันยังไม่หลุดเลยอะถึงจะหลุดก็แบบยังมีสีอยู่นะคะ อันนี้แนะนำเนาะ เผื่อใครจะแบบอยากแต่งตามนะคะ
นี่ก็คือแสงตอนกลางวันนะคะ สีลิปก็จะได้ประมาณนี้นะ สวยแพงเวอร์ แล้วตกกลางคืนค่ะ สีก็ยังอยู่นะจ๊ะ สนใจไปตำกันเด้อ